คราวนี้ก็มาที่เนื้อหาบ้างครับ The Castellers นะครับและ The Casteller of Catalonia นะครับก็คือบุคคลทำกิจกรรมต่อตัวมนุษย์ที่อยู่ในเมืองคาตาโลเนีย ผมก็ว่ายังไงครับ It's a bright sunny afternoon in Catalonia, Spain นะครับมันเป็น บ่ายที่ท้องฟ้าแจ่มใสสว่างนะก็คือท้องฟ้าโปร่งในคาตาโลเนียประเทศสเปน A man is walking towards a stadium with a young girl on his shoulders นะชายคนหนึ่งกำลังเดินตรงไปที่สนามกีฬาพร้อมกับ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งบนบ่าของเขา The girl is nervous but excited นะคนเขาประหม่าแต่ก็ตื่นเต้นด้วย She is wearing blue shirt นะสวมเสื้อสีน้ำเงิน white trouser นะครับ กางเกงสีขาวนะ and a red safety helmet และหมวกกันน็อกสีแดง Perhaps she's going to be a cyclist เธออาจจะไปแข่งขันเกี่ยวกับปั่นจักรยานใช่ไหม But no แต่ไม่เลย She hasn't got any shoes on เธอไม่สวมรองเท้าอ่ะ So what is she going to do เธอกำลังจะทำอะไร The girl is Carla Olivera เด็กคนนี้ก็คือ Carla Olivera นะ from the town of Villafranca มาจากเมือง Villafranca She is going to try to climb to the top of the Tower of People นะครับเธอกำลังพยายามที่จะปีนไปยังจุดสูงสุดของอาคารหอคอยมนุษย์นี้ Carla and her sister นะครับ Carla และก็น้องสาวหรือพี่สาวของเธอนะครับ Mariona are castellers นะล้วนแต่เป็นบุคคลทำกิจกรรมต่อตัวมนุษย์นะ It's an old tradition นะเป็นประเพณีปฏิบัติเก่าแก่มาแล้วนะ and people come from all over Catalonia to enter competitions to make human towers or castles ที่ผู้คนล้วนมาจากส่วนต่างๆของเมืองแคตาโลเนียเนี่ยเพื่อมารวมตัวกันเพื่อต้องการแข่งขันในการต่อตัวมนุษย์อาคารหอคอยมนุษย์หรือที่เรียกว่า castles นี่ There are hundreds of castellers in the stadium นะครับมี บุคคลทำกิจกรรม casteller เนี่ยหลายร้อยคนที่อยู่ในสนามกีฬา and thousands of people are going to watch them climb และผู้คนนับพันที่จะมาดูพวกเขาทำการต่อตัวขึ้น ซึ่งจากภาพก็จะเห็นเป็นการต่อตัวแบบจากซ้ายสุดนะก็มีความซับซ้อนน้อยกว่าแล้วก็ทางขวาซึ่งอยู่ความซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ Castles score points from how high and for how difficult they are การทำ castle นี้จะมีคะแนนจากสูงขนาดไหน และก็มีความยากขนาดไหนด้วยนะครับ ถัดมาครับ from the bottom to the top จากล่างสุดไปจนถึงจุดบนสุด The oldest and biggest castle pushed together around the bottom of the tower to make it strong นะครับ Casteller ที่ตัวใหญ่ที่สุดอายุมากที่สุดนะครับก็จะทำการผลักกันนะครับผลักกันก็คือเกาะตัวกันให้แน่นนะด้านล่างของอาคารเพื่อให้เกิดความแข็งแรงที่สุดนะ The smallest and the lightest children go high up นะเด็กตัวเล็กๆที่สุดแล้วก็ ตัวเบาที่สุดก็จะปีนขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆนะ The child at a very top is called Ensanita เด็กที่อยู่ตำแหน่งสูงสุดถูกเรียกว่า Ensanita เขาบอก the rider ในคนที่เป็นผู้ขับขี่นะครับ When they get there and put their hand up, their team can win. ทีมไหนก็ตามที่สามารถไปจนถึงที่นั่นได้ และก็ยกแขนขึ้น นั่นคือพวกเขาสามารถที่จะมีโอกาสที่จะชนะได้ละทางขวาก็เห็นไหมว่า falling tower นะคือหอคอยที่มีคนพลาดตกลงมานะครับ Everyone is nervous นะทุกคนล้วนแต่ประหม่านะครับ Says Carla ในคาร่ากล่าวนะ A new Ensanita Ensanita คนใหม่ผู้คนใหม่ is my first competition เป็นการแข่งครั้งแรกของฉันเลย My mother is even more nervous แม่ฉันยิ่งประหม่ามากกว่าอีกนะครับ When Carla and Mariana climb เมื่อคาร่าและมาริอาปีนขึ้นไป I watched their every move นะฉันดูพวกเขาทุกๆการเคลื่อนไหวเลย She says เธอกล่าวว่า I can't not look ฉันไม่สามารถที่จะไม่มองไม่ได้เลย It can be dangerous มันล้วนแต่เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งอันตรายได้หมดเลย The people towers often fall นะอาคารมนุษย์เนี่ยล้วนแต่มักจะล้มลงบ่อยๆหรือตกลงบ่อยๆ And when a 12-meter tower collapses, it's a long way down for those at the top. และเมื่อไหร่ก็ตามที่อาคารมนุษย์สูง 12 เมตรนี่มันพังลงมาเนี่ย มันจึงเป็นเส้นทางระยะทางที่ยาวไกลมากสำหรับบุคคลที่อยู่ตำแหน่งสูงสุด Everyone is important นะครับทุกๆคนมีความสำคัญ Mariana นะอายุ 8 ปี became an Ensanita นะครับเธอกลายเป็น Ensanita คนแรกเมื่อเธออายุ when she was 5 เมื่อ 5 ปี 5 ขวบ She likes drawing เธอรักการวาดรูป eating pasta นะชอบทานพาสต้า and climbing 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 นะเธอก็ปีนปีนปีนชอบปีนจริงๆ She's never afraid เธอไม่เคยกลัวเลย She has amazingly cold blood นะเธอมีเลือดที่เย็นมากนะมันเป็นคนที่ใจเย็นนั่นเอง Her father says พ่อของเธอกล่าวอย่างนั้น That's not true for him ซึ่งมันไม่จริงสำหรับเขาหรอก He cries every time his daughter climbs นะครับเขาร้องไห้ทุกๆครั้งที่เห็นลูกสาวเขาปีนนะครับ In one competition ในการแข่งขันครั้งหนึ่ง the tower fell twice before Maria could get to the top นะหอคอยนั้นล้มลงมาถึงสองครั้งก่อนที่มาริโอนาสามารถปีนไปถึงจุดสูงสุดได้นะครับ Her father ran to her and found her crying นะพ่อของเธอวิ่งไปที่เธอและพบว่าเธอกำลังร้องไห้อยู่ I'm not crying because I'm hurt นะฉันไม่ได้ร้องไห้เพราะฉันเจ็บนะ I'm crying because I'm angry นะฉันร้องไห้เพราะฉันโกรธนะ She shouted เธอตะโกนออกมา Her 600 teammates heard her and decided to have one more go นะเพื่อนร่วมทีมทั้ง600 คนนะได้ยินเธอและตัดสินใจที่จะทำการเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง And Marina got to the top และทำให้ Marina สามารถไปยังจุดสูงสุดได้นะ Castells show that every single person in the community has an important role to play.
กิจกรรม Casteller แสดงเห็นถึงว่าทุกๆคนที่อยู่ใน community หรือชุมชนนี้ล้วนแต่มีบทบาทที่สำคัญที่จะต้องแสดงที่ต้องรับบทบาทเหมือนกัน The big strong men at the bottom are no more important than the women and the boys in the middle. ผู้ชายคนที่แข็งแรงอยู่ด้านล่างก็ไม่ได้มีความสำคัญแบบกับผู้หญิงหรือเด็กที่อยู่ในตรงกลาง They can't win without a little girl at the top. และพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะชนะได้โดยปราศจากเด็กผู้หญิงตัวเล็กที่อยู่ด้านบนสุด Highest and best สูงสุดและดีที่สุด The winning tower isn't always the highest. Tower ที่ชนะบางครั้งก็ไม่ใช่เป็นทีมที่สูงทำได้สูงสุดเสมอไป It also depends on how complicated they are. มันขึ้นอยู่กับความซับซ้อนว่ามัน มีมากน้อยเพียงใดด้วยนะครับ Carla climbed to the highest and the most complicated tower of the day in her first competition. คาร่าทำการปีนไปยังหอคอยที่สูงที่สุดและก็ซับซ้อนที่สุด ของวันที่เธอทำการแข่งขันในครั้งแรก The Villa Franca team were champions นะทีม Villa Franca ได้เป็นแชมเปี้ยนนะครับ Marina is getting bigger นะครับ Marina ก็โตขึ้นแล้ว and knows she can't be Ancianita for much longer. เธอตัวใหญ่ขึ้นและรู้ว่าเธอไม่สามารถที่จะเป็น Ancianita ได้อีกต่อไปแล้วนะครับ She's going to start gymnastics soon. เธอจะไปเล่นยิมนาสติกในเร็วนี้แล้วนะ Is she afraid of anything? เธอกลัวอะไรบ้างไหม She thinks for a moment. เธอคิดสักครู่หนึ่ง Getting bad grades at school. การได้เกรดแย่ๆที่โรงเรียนนะครับก็เป็นเรื่องราวของ Casteller นะครับบุคคลที่ทำสร้างอาคารหอคอยมนุษย์กิจกรรมพื้นถิ่น ถัดมาครับในส่วนของ vocabulary and listening คำศัพท์และการฟัง What's the weather going to be like? นะอากาศจะเป็นอย่างไรบ้างเขาบอกข้อหนึ่งก็ look at the weather map of Europe and name some of the countries นะ มองดูแผนที่ทางด้านภูมิอากาศของกลุ่มประเทศยุโรปนะและก็สถานชื่อของสถานที่ต่างๆ ว่าประเทศอะไรบ้างนะครับจะภาคจะมีออสโลมีมอสโกนะครับเบอร์ลินวอร์ซอลอนดอนปารีสบูดาเปสต์นะครับนีฟโรมนะครับเอเธนอิสตันบูลมาดริดและก็ลิสบอนนะครับ ถัดมาด้านล่างเขาบอกว่าฟังไฟล์ที่ 1.8 Listen to the weather forecast นะฟังพยากรณ์อากาศ Write the temperatures นะเขียนอุณหภูมินะ on the map บนพื้นที่แผนที่ที่คุณเห็น Which season is it? คิดว่าเป็นฤดูกาลอะไร What month do you think it is? คือคิดว่าเป็นเดือนอะไรนะครับ ก็ดูจากอุณหภูมิน่าจะให้แนวคิดได้นะครับ ถัดมาครับ Write the weather adjectives in the box next to the correct symbol นะครับข้างบนจะมีตารางที่มี คำ adjective หรือคำคุณศัพท์ที่บอกสภาพอากาศไว้ sunny คืออากาศแจ่มใส rainy มีฝนตก windy ลมแรงนะ snowy มีหิมะ cloudy เต็มไปด้วยเมฆ foggy เป็นหมอกลงหนา snow showery นะครับคือมีฝนปรอยๆและ stormy คือมีพายุลมแรงนะครับ เขาบอก in which three adjectives weren't in the forecast in one นะครับ adjectives ตัวไหนนะข้างบนเนี่ยที่ไม่อยู่ในพยากรณ์อากาศในข้อ1นะครับก็ลองเติมลงไปให้เหมาะสมจากภาพนะครับถัดมาข้อ3ครับ look at these adjectives นะมองคำ adjectives เหล่านี้บ้าง which words in two can they go with นะครับคำไหนที่อยู่ในข้อ 2 ที่พวกคำเหล่านี้สามารถไปด้วยกันได้นะครับ make some sentence แล้วก็สร้างประโยคซะ hot ร้อนนะครับ warm ก็คืออบอุ่น cold เย็นนะ cool เย็นสบาย wet เปียกชื้นแฉะ dry แห้งและ bright สว่างนะครับ It's bright and sunny นะครับสว่างแล้วก็แจ่มใส It's cold and rainy นะครับมันเย็นแล้วก็ฝนตกด้วยนะก็สังเกตดูการใช้เชื่อมคำนะครับ